ว้าว ตอนนี้เกม Line Play อัปเดตกันอีกแล้วค่ะ ดูสิ บ้านของเรานะคะ เป็นบ้านริมชายหาดเนาะ แล้วก็หน้าบ้านก็มีชายหาด แล้วก็มีทะเลด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ชุดเข้ากันมากๆเลยนะคะ อยากลงเล่นน้ำจังเลยอะ่ะ <laughs> สวยจังเลยชอบมาก อุ๊ย นั่งเก้าอี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห นั่งได้ด้วย <laughs> ดูแมวนานิวดิ <laughs> เดินมาช้ามากเลยอ่ะ
ไหนอะเป็นเต่าอะ
เป็นเต่าละ โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดคลิปกันเลยนะ โอ้โห สวัสดีค่ะ <laughs> มีใครพูดอะไรโอเมื่อกี้
อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเกม Line Play ค่ะ วันนี้เราจะมาประกวดชุด
ซัมเมอร์หน้าร้อนครับผม
โอเคค่ะ ชุดซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสวนนะคะ ซึ่งสวนเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็มีชายหาดแล้วก็มีทะเล โอ้โห สุดยอดเลยอะ่ะ เพิ่งจะเคยเห็นแบบนี้ครั้งแรกเลยเนาะ
น่าเล่นมากเลยอ่ะ ใช่
เก้าอี้มากมาย แล้วก็มี ทะเล <laughs> ที่ตอนนี้พวกเรามาโต้คลื่น
แต่ทำไม
<laughs> เอ้ย ดูแมวของนานิวสิ แมวยืนบนน้ำอ่ะ
สุนัขพี่ก็ยืน
<laughs> น้องหมาพี่ลินอ่านหนังสือพิมพ์มาเห็นปะ
เฮ้ยใส่แว่นด้วยอ่ะ
หมาฉลาด งั้นเดี๋ยวเราจะไปแจ้งน้องๆกันนะคะ ว่าเราจะประกวดที่ห้องอะไรเนาะ รอแป๊บนะ
งั้นหนูรออยู่นี่นะ
โอเค รออยู่เลย โอเคค่ะ เราจะประกวดชุดซัมเมอร์หน้าร้อนที่ Line Summer Park รหัส 2929 นะคะ แล้วก็ห้ามกดเชิญ room เด็ดขาด 2929
มีคน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เนี่ยทางไลน์เขาอัพ patch ใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็สามารถพาน้องหมา น้องแมวเนี่ยมาเดินได้ด้วยอ่ะ มาลงบ่อกับพี่ลินมา ลงบ่อ ลงบ่อ
ไหนอ่ะ
นี่ไง เฮ้ย มีคนแบบประกวดน่ากลัวด้วยอ่ะ แต่งเป็นผีทะเลเหรอเนี่ย โอ้โห โคตรหลอนเลย นานิวเห็นผีทะเลไหม สวยสุดใน3 โลก
เห็นฮะ <laughs> เด่นเกิน
น่ากลัวมาก
เฮ้ยหนูลงไม่ได้เฮ้ยหนูลงไม่ได้กระดึบ
ทุกคนมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ บอกว่าห้ามกดเชิญรูม ใครที่กดเชิญรูมนะคะ พี่ลินจะ เซฟภาพเอาไว้ แล้วก็จะไปลบเพื่อนออกนะคะ เพราะว่ามันเสียมารยาทใช่ไหม อย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือแบบเรากำลังอันนี้อยู่
เรากำลังประกวดอยู่นะคะ มันเสียมารยาทเนาะ พี่ลินแจ้งไว้แล้ว ขอเช็คสมาชิกนิดนึงนะคะ โอเค เดเละ คนนี้ก็อยู่ในเดเละนะคะ เอ อ๋อ เห็นละ เดเละ กิกิ เดเละเช่นกัน ขอเช็คแป๊บนึงนะ พี่ลินเป็นคนเช็คเองนะนิว อยู่กับน้องๆก่อน หืม มีป๊อปปูล่ามาประกวดด้วยเหรอ น้องป๊อป
เฮ้ย
<laughs>
ใครชวนดูอีกแล้วเนี่ย
นีน่า
เดี๋ยวหนูขอไฮไฟก่อนนะ
โอเค ทุกคนนะคะ อยู่ในแก๊งเดเลทั้งหมดเลยกติกาครั้งนี้
หนูไฮไฟพี่ลิ้นไม่ได้
<laughs> พี่ลินอยู่ในน้ำ ก็คือกติกานะคะ รับเฉพาะแก๊งเดเล็กเนาะ แล้วก็จะต้องมีเหรียญตาสัญลักษณ์ใหม่ด้วยนะคะ ที่ทางเกมให้มา เหรียญตาคล้ายๆฉลามอยู่ในน้ำทะเลเลยอะ อยู่นี่อยู่นี่ หุยทุกคนน่ารักอะทุกคนใส่ชุดแบบซัมเมอร์หน้าร้อนนี่แบบน่ารักมาก
เดี๋ยวพี่ลิ้น
โอเค ให้ทุกคนหาที่นั่งหรือที่ยืนเนาะ ห้ามบังกันที่ไหนก็ได้นะคะ ชุดกันฝนนั่งรอจนเผลอหลับ
ใครขอกระซิบเนี่ย
<laughs> พี่นานิวใส่ชุดว่ายน้ำแล้วน่ารัก
อันนี้ชุดเดินหาดนะ
ใช่ ชุดเดินหาด
ชุดว่ายน้ำของพี่ลิ้น
นานิวมานั่งเรือกับพี่ลินเร็ว อุ้ยมีน้องแมวน้องหมาด้วย
ครับผม
โอเค งั้นเรานั่งกันตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปหาที่นั่งกัน <laughs> เห็นผีนอนตายไหมทางขวา
<laughs> เดี๋ยวไหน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 เอาเห็นเห็นเห็น
<laughs> หาที่แล้วห้ามไปไหนนะ
เฮ้ยหนูขอไปไฮไฟก่อนได้ไหม รูป เฮ้ย ตรงผีเลยอะไฮไฟอะ ว้าว
หาที่แล้วห้ามไปไหนนะ จะเริ่มประกวดแล้ว โอเค โอ้โหมีคนมาเล่นในนี่ด้วยอ่ะ
สวยทั้งนั้นเลย
บานาน่าโบ๊ทเนี่ย อยากเล่นนะ <laughs> อุ้ยน่ารัก
อ้าวทำไมพี่ลิ้นไม่ไปเล่น
น่ารัก น่ารักกุ้งกิ้ง
แมว แมวสไลด์
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มประกวดหรือยัง งั้นเราเริ่มจากคนที่อยู่บนชายหาดนะ โอเค นานิวเราลงกันเถอะ เราจะมานั่งเรือทำไม
เขาไม่ได้นั่ง
โอเค มาเริ่มจากคนที่ ชายหาดดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เอาคนนี้ก่อนเลยดีกว่าที่อยู่ในน้ำตกเนี่ย
ไหนอะ โอ้ ไกลมากเลย
ไม่ใช่น้ำตกสิ น้ำใครมาขุดบ่อไว้เนี่ย ก่อทราย คนแรกนะคะ น้องแจ๊ะแจ๊ะ
นิวปี้
<laughs> นิวปี
เมื่อกี้น้องบอกใคร
้ นิวปี้เอง คนต่อไปนะคะ อุ้ย คนนี้เขาเลี้ยงสัตว์อะไรอะโพนี่เหรอ
ไหน
นี่ไงมาดูหมาเขาดิ
ไหน อุ้ย เฮ้ย
โอ้คนนี้ของแท้
เท่าไหร่อ่ะหนูเดาได้ว่ามันไม่ใช่เพชรแน่นอนไม่ใช่
ใช่ เป็นของแท้ทั้งหมดเลย เอามาคนนี้แล้วกัน เขายืนอยู่ใกล้ๆละ ชื่ออะไรวะ
スリスリマスリ。
อุ้ยน่ารักอะดูดิ โพนี่หรืออะไรนะ น้องหมามีเขา น้องมิ้นนะคะ โสดนะคะ
โสดค่ะบอกสถานะให้เลยโสด จีบได้จีบ
<laughs> ของแท้อะอลังการมากเลย สุดยอด
เฮ้ยหนูอิดหนูอิด
อิดมาก คนต่อไป
สุด
มานี่ มานี่ อันนี้ตามมา เดี๋ยวฉีดน้ำใส่เลย ตามมาทางนี้
กำลังตามไป
คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ อ่ะ ให้นานิวแนะนำตัวคนนี้
ไหนคนนี้เหรอ
ที่นั่งอยู่ อ่ะฮะ
ชื่อเบสเองนะ
น้องเบสเหรอ โอเคเบสเอง
น้องเบสครับ
Play play.
ต่อไปนะคะ คนที่ยืนอยู่ริมหาดค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
อยู่ริมหาดนี่เหรอ
ใช่ คนนี้แหละ ที่มีรูปแมวเหมียวตรงหน้าตรงแก้ม
อ๋อคนนี้
อ้าว ทำไมคลิกของเขาแล้วโดนสัตว์
น้อง อิงเหรอ ฮะ
น้องอะไรอ่ะ
อิงเหรอ
น้องอิง
ใช่ไหมอ่ะ
น้องอิง ใช่ อิง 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 อ่านได้หมดเลย
<laughs> เอาสักอัน
ต่อไปนะคะ คนที่อยู่บนชายหาดหมดหรือยัง
อื
หมด
ม
ทางด้านขวาสุด ขวาสุดทางนี้นะนิว ลงมา
ทางไหนอ่ะ
ลงมา ยังมีคน นี่ทางนี้ ทางนี้ มีดอกทานตะวันบนหัวด้วยอ่ะ น่ารักดี
ไหนไหนคนไหนอ๋อคนนี้
น้องอะไรเอ่ย น้องมิ้นนะคะ โอเค
อ๋อ
ต่อไปคนนี้เลย โอ้ยยืน <laughs> เมื่อกี้เป็นผีลอยน้ำ ตอนนี้ยืน <laughs> อันนี้
เฮ้ย พี่ลิน
<laughs> สวยสุดใน3โลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยกว่าฉันนะ
สวยกว่าชนะ <laughs>
น่ากลัวเวอร์หลอนมาก เยผีทะเล
แก๊งนี้หน้าตาดีทุกคน <laughs>
<laughs> ใช่ใช่เดนเลยหน้าตาดีทุกคน
สวยสุดอ่ะ
<laughs> สวยสุดจริงๆ ใน3โลกด้วยนะ ไม่ใช่ในโลกของเรานะ โลกผีด้วย
ในโลก
โลกมนุษย์โลกผี
ไม่ใช่ในโลกของเรา
ต่อคนต่อไปนะคะ
ไป
หุยขี่ฉลาม
คนนี้ชื่อเชอรี่เหรอ
เชอรี่ ใช่ ชื่อเชอรี่
เชอรี่
น้องเชอรี่นะคะ ยืนบนห่วงยางด้วยอ่ะ
อ่า
ฉีดน้ำใส่เลย ปิ้วปิ้วปิ้ว
เปรี้ยว
ฉลามเขาก็มีฉีดน้ำด้วย
แล้วก็ใส่หนู
<laughs> ฉีดใส่หน้า คนต่อไปคนนี้อ่ะให้นานิวแนะนำต่อ คนใส่แว่นเนี่ย
ไหนคนนี้เหรอใส่แว่นเหรอ
ใช่
นี้
ใครเอ่ย
กดไม่ติดกดไม่ติด
スリスリ
เดี๋ยวกด
อ้าวกดติดแล้ว
祭り。
ให้
น้องนาเดียนะคะนาเดีย
นาเดีย นาเดียใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยคุณนะนาเดีย
ใช่ คุ้นๆอ่ะ หรือว่ามีเด็กชื่อนาเดียหลายคน
นั่นสินะไม่แน่ใจ
คุ้นมาก ต่อไปคนนี้ค่ะ เอ้ยตาไป้โดนอะไรมานะ
วันนี
ปิดตาด้วยชอบปากมาก
บาดเจ็บเหรอ เออ
น้อง พี
เออ
เหรอ พีดื้อ พี่ดื้อ
はい。
น้องพี่ดื้อ น้องพีดื้อ ของพี่ลินมัน
เขาบอกหรือเปล่าว่าเขาเป็นน้องของพี่ชื่อ
อ๋อ ของพี่ลินไม่เห็นไม้เอกไม้โทไง โอเค
แล้วนี่ภาษาอะไรเขาถือว่าชื่ออะไร เขาสงสัย
น่ารักอ่ะ เอ้า เมื่อกี้เหมือนจะจมเรือ
เมื่อกี้เหมือนเขาวาร์ปอะ
เออ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ ต่อไปเลยนะคะ
ฝั่งนี้เหรอ
คนที่นั่งสปีดโบ๊ท เอ้ย ไม่ใช่ บานาน่าโบ๊ทนะคะ ที่มีหูหมา ฉีดใส่เลย
หมา ที่อะไรอะ น้องอะไรอะ
น้อง ชื่อกิ่งฮับ
ชื่อกิ่ง
น้องกิ่งนะคะ น่ารัก
อ๋อ ส่วน
คนต่อไป
ข้าง
ชื่ออะไรนะนิวคนต่อไป
น้องเป้ย
น้องเป้ย เป้ยปานวาดหรือเปล่า
อุ้ย
ผมสั้นน่ารักดี
ผมสั้นมาจากไหนอ่ะ
Play play.
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ใครรู้ก็ช่วยบอก เอ้ยไม่ใช่ผมสั้นสิ เห็นด้านสีฟ้าๆไหมเหมือนว่าแบบมัดมาทางด้านซ้ายอ่ะผมยาว
เออใช่ใช่ใช่มันผมสั้น เพิ่งสังเกตแล้วนึกว่าออร่า
スリスリマスリ。
คนนี้หลับอยู่ คนนี้หลับอยู่ฉีดน้ำใส่ ยังไม่ตื่นอีก <laughs> เอ้า
ตื่นไหม ตื่นไหม น้องดี้เอ๊ะน้องดี้เหรอคุณอภิริน
น้องดี้เหรอ คุ้นมากเลย น้องดี้เคยมาแล้วแน่เลย
ใช่ใช่ใช่จำชื่อได้น้องดี้เนี่ย
อ่านหนังสือพิมพ์ด้วย
รอค่ะรอ
ต่อไปนะคะ
คนไหน
คนนี้ที่มีลูกโป่งสีแดง บันนี่
กระต่าย น้องแบบ
ดาวพลูโ
はいはい。
โต
ต น้องบันนี่
แมวคือพระเจ้า
แมวคือพระเจ้า เลี้ยงแมวด้วยใช่ไหมเนี่ย
แล้ว น้องใส่หูกระต่าย
<laughs> ทรงผมน่ารักอะชอบจัง
Play play.
อ้าวอ้าวพี่ลิงก็มีไม่ใช่เหรอ
ใช่ มีแต่เขาไม่ได้สีชมพูมั้ง
หนูมีสองสี
คนนี้หลับอยู่ หลับอยู่คนนี้ แว่นสีชมพูเห็นไหม ด้านขวานานิวอะ
โอ้เห็นแล้ว พี่ลินไม่มีนมเลยเหรอคะ
スリスリマスリ。
<laughs> ดูชุดว่ายน้ำมิลินสิ ของน้องเขาอึมมากอะ ของมิลินไม่มี
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่ายอมใจ
มันไม่ทำดีแล้วแบบนม
มามามาของน้องคนนี้ต่อเนี่ย น้องคนที่หลับอยู่
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องขิมเหรอ KHIM น่าจะใช่นะ
อยาก
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่นั่งอยู่สองคนบนห่วงยาง มีปีศาจข้างหลังด้วยอ่ะ
ไหน
นี่ไงกิกิ
โอ้ ไอ
ยูจีนเหรอ มีตัวยูแล้วคำว่าจีน ยีน จีน อ่านได้เหมือนกัน <laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะมา
เดี๋ยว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 ใครเดินมา
ฮะ
ใครเดินมาเนี่ย
ไม่รู้อาจจะมีคนหลุดแล้วมีคนเข้ามาแน่เลย ไม่เป็นไร คนต่อไปนะคะ คนนี้ให้นานิวแนะนำคนนี้
พี่ลินเห็นหนูเดินไปเดินมาไหม
ที่พี่ลิน เห็น
ทำไมมันเดินไปเดิน
เอานานิว ทำไมนานิวเดินไปเดินมา
ไม่รู้
เอาถามจริง ลองติ๊กตรงไหนสักทีก็ได้
หาติ๊กแล้วติ๊กแล้ว
หายไหม
หายหายหาย
คนนี้ ป๊อปปูล่านะคะ น้องป๊อป นี่ที่พี่ลินฉีดน้ำใส่เนี่ย
เอ้าป๊อปปูล่ามาเข้าร่วมด้วย
พี่ลินเอาปืนฉีดน้ำฉีดใส่หนูทำไม
Play play.
พี่ลินสนุกค่ะ หนูอยากพิมพ์หัวเราะนะแต่หนูพิมพ์ได้ไหม
คนนี้ที่เพิ่งเข้ามา หลับและฉีดไปหลับไป คนนี้นานิวคนนี้ที่เพิ่งเข้ามา
スリスリマスリ。
อ่ะคนไหน
ปึ๊ก กดใจให้ด้วยนะคะ กระแตหรือเปล่า พี่ลิน
นี่
น่ารักจัง น้องกระแตนะคะ
น่าจะกระแตเนาะ
ต่อไปเหลือ2คนสุดท้ายแล้ว คนที่โตขึ้นอยู่ มาดูเร็ว
ไหนครับผม
มาเร็ว มาเร็ว โตขึ้น โตขึ้น คนที่โตขึ้นอยู่อะ
はい。
ชื่ออะไรเนี่ย
นี่
แมวโซนอะไรวะ ติ๊กไม่โดน อ้าว ติ๊กโดนนานิว <laughs> เดี๋ยวนี่น้องเขาไปยืนบนคลื่นแล้วน่ะ
ใช่เขาโตอยู่
อ๋อโตขึ้นใช่ไหมล่ะ
เด็ด เด็ดเลยอะ
นีน่านะคะ น้องนีน่า อีกคนนึงน้องแมวซนนะคะ ยืนสง่าเลย เต้นโชว์ <laughs> อ่ะ
เด็ดเลยเด็ดเลย
<laughs> จะพิมพ์ ฮ่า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  แล้วก็นะคะ คนนี้ อ๋อ น้องอิงแนะนำตัวไปแล้ว ยังขาดใครที่เรายังไม่ได้แนะนำตัวบ้างคะ
ว่า อืม
รู้สึกว่าจะครบแล้วนะ
น่าจะครบแล้วมั้ง
วันนี้ทุกคนน่ารักมากเลย เราเพิ่งเปิดกิจกรรมกันหลังจากที่เราไม่ได้ประกวดกันมานานมาก แล้วทาง Line Play ก็อัปเดตมาบ่อยมากเลย ทั้งกาชา Lucky Animal เนาะมาเรื่อยๆเลย
แล้วก็ เนี่ยเกี่ยวกับพวกกระดิกไปมาเนี่ยเยอะมากมันลำบากอยู่นะเพราะว่าแต่ละคนก็น่ารัก
ใช่ มันลำบากมากเลย
แบบ คนนี้น่ารักมากเลยทุกคนแต่งได้แบบสุดยอดไปเลย
นี่คนนี้อลังการมากเลยนะคะ แล้วก็มีม้าน้ำด้วย ที่ผมเนี่ยก็มีปลาดาว แล้วก็ใส่ชุดสีฟ้า พี่ลินก็อยากเลือกคนนี้มีปีกด้วยอ่ะ แต่พี่ลินลังเล
อ้าว
スリスリマスリ。
เอ๊ะไหนอ่ะนั่นหนูเลือกกรรมการที่เป่านกหวีดอยู่
พี่ลินอ่ะ พี่ลินตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกคนไหน แต่พี่ลินขอดูอีกรอบนะ
アブラカダブラ。
เออ
ถึงกับอายแป๊บนึง
ไป
ตายตายตาย โอเค คนไหนดี โอเค พี่ลินตัดสินใจได้ละ แป๊บนึงนะ เอาจะไอละ
งั้นหนูเลือกสวยที่สุดในสังคมแล้วกัน
はいはい。
งานเดียวไปตัดช่วงที่พี่ลินไอด้วยนะ โอเค พี่ลินตัดสินใจได้ละ งานนี้เลือกได้ยัง
สวยที่สุดในสามโลก
พี่ลินเลือกน้องคนที่อยู่ในเรือที่มีปลาทองอะ
プレイプレイ。
รักแรกพบเห็นคนนี้ก็ปิ๊งเลย
ダブラ。
นั่งใกล้เนี่ย เลือกคนนี้
อ๋อ แต่ว่าสวยที่สุดในสามโลกอยู่นะ หนูกำลังจะเดินไปหา
พี่ลินเลือกแหละ เลือกคนนี้
หนู หนูเลือกแบบไม่มีเหตุผลมากเลยวันนี้
ใช่ นานิวเลือกใครเดินเข้าไปเลย
นี่ไงอยู่นี่เขาเดินมาหาหนู
น้องเขาชื่ออะไรวะ
นี่ไงสวยที่สุดในสามโลกเลย
น้องพลอยนะคะ น้องสวยที่สุดใน3โลกชื่ออะไรลองถามน้องเขาดู โอเคค่ะ หรือเราจะมีผู้ชนะ2คนดี
ตอนนี้พิเศษไหมอะเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว
เอาดีไหมผู้ชนะ2คนดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะให้น้องๆเลือก2คน บางคนก็อาจจะชอบแบบผีทะเล แต่บางคนอาจจะชอบแบบน่ารักใสๆอ่ะ เอา2คนนะ
สองคนเลย
はいはい。
โอเคค่ะ รอบนี้ผู้ชนะ2คนนะ
Play play.
ถามอะไรอย่างหนึ่งได้บ่ ใครจะถามอะไรอ่ะ รอบนี้มีผู้ชนะ2คนนะคะ จำนิวได้ไหมนิวปี้ที่เคยไปประกวดเฮ้เขาถามกัน2คน
スリスリマスリ。
<laughs> พี่นานิวชอบของแปลก
アブラカダブラ。
<laughs>
ไม่ได้อยู่ดี
ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันค่ะ ถ่ายรูปกันชี
スリスリマスリ。
ส แม่จ๋า <laughs> มีลูกเป็นผี
แม่จ๋า สนุกกันสุดยอดแล้ว
<laughs> หลอนจริงๆอะคนเนี้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวก่อนถ้าชอบ หรืออยากให้ประกวดอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ <chuckles>